สวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะ ตายเท่ากับจบ ก็ซีรีส์ตายเท่ากับจบเนี่ยก็คือถ้าเกิดผมตายก็ครับจบแค่นี้ เราจะเริ่มต้นด้วย หน้าจอที่คุณเห็นเลย rlcraft modpack ที่ได้ชื่อว่าอันตราย แต่มันจะอันตรายแค่ไหนกันเชียววะ โอเค แล้วเราก็อยู่ในโลกนี้แล้ว แล้วเราเกิดที่ไหนวะเนี่ยเป้าหมายของผมล่ะ ไม่มีอะ ใช้ชีวิตไปงั้นละ แต่ก่อนแรกต้องหา ต้นไม้ด้านบน ลูกกาเวล เก็บมาก่อน ของสำคัญ ตอนนี้ตัวก็โอ้โห ตัวเย็นขึ้นนะก็หนาวขึ้น ฮัลโหล นี่ทะเลทรายนะเฮ้ย ไม่ดิ ไม่ใช่ทะเลทราย แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ มีไก่ด้วย มานี่ ออกมานี่ มานี่ โอเค แล้วก็หิน เก็บมาขึ้นมาก่อน แล้วก็ต้องการกิ่งไม้ สติ๊ก เก็บสติ๊กมาก่อน มาไว้เยอะเลย อะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โห เฮ้ย จะตายตอนต้นคลิปไม่ได้นะเนี่ย นี่เบอร์รี่ใช่ไหม อันนี้คือเบอร์รี่นะครับผม เก็บมาก่อน ใช่ปะ เบอร์รี่ใช่ปะ อ๋อ ใช่ มันคือเบอร์รี่ 1.2 ว่ายน้ำไม่ได้นี่ รู้สึกเช้าๆ โอเค เก็บหินไว้เยอะๆ กดไม่โดนวะ นั่นอะไรอ่ะ มันเป็นคล้ายๆกับ แก้ว อันนี้ไม่ทำอะไรเรานะ ขอฆ่ามันทิ้ง ในตัวนี้ไม่ทำอะไรเรา เฮ้ย เป็นประตูเนเธอร์อยู่ที่อยู่ในน้ำอะครับคุณผู้ชม หนูเป็นหนูนรกหรือไม่ ไม่ใช่ บ้านล้างนี่วะจะมีอะไรดีๆเลย มีให้ลุ้นหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ชั้นบนต้องมี ไม่ใช่มีต้นไม้สิ มันต้องมีให้ลุ้น แล้วก็ปุ๊บ ตรงนี้ปุ๊บ เรียบร้อย มาได้แล้ว แต่ไม่มีอะไรให้ลุ้น ถ้าเราเป็นบ้านล้างโง่ๆ ไม่มีประโยชน์อะไร ไวเบอรี่นี่มันน่าจะเป็น แหล่งน้ำได้อยู่นั่นแหละ โอเค แล้วนี่คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นแค่ของประกอบฉากแหละ อู้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีของให้ลุ้นด้วย สวยงาม ว่าจะเป็นของมีประโยชน์นะ ไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้อะ ตั้งแต่ที่เก็บเหล็กตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้เลย เราไม่พร้อมใช้เลย ก็เป็นแบบชุดก่อนหนังเลยไหม มานูสคริปต์ไว้ทำอะไร อันนี้คืออะไรเยอะเนี่ย โอ้ว่าไง ก็ทองกระดูก ออบซิเดียน เก็บไว้ก่อน อะไรวะน่ะ มังกรเหรอวะ เฮ้ย กูแค่กำลังเช็ค quest อยู่เลยนะ อะไรวะ